มาซิบอกซิเราอยู่ที่ไหนอะไรยังไง
ที่ภูผาเทิบจังหวัดเชียงใหม่
อธิบายหน่อยมีผู้ร่วมเดินทางอะไรยังไงโอ้ย
ผู้ร่วมเดินทางคือคุณลุง พี่แมนแล้วก็
<laughs>
มีคุณพี่ติค่ะแล้วก็พี่แมน พี่เฮง มาก ตอนนี้เดินไปได้ครึ่งทางแล้วเหนื่อยมาก พี่ติต้องกินเบียร์ไม่งั้นเดินไม่ไหว
งั้นแหละเข้าไปตรงกลาง
หลานเรียกลุงทุกคน
ลุงติ
สัตว์ได้
อะไรเอาไหนสัมภาษณ์ที่ตอนนี้เราถึงยังไงนะเดินทางมายังไง
สัมภาษณ์เหี้ย
เอาไป
เหนื่อย
มีเคาน์เตอร์เพนไหมที่บ้าน
มีเลยเสื้อก็ได้
อย่าบอก
ไหนแมนอธิบายที่เราเดินทางมาเป็นกันยังไง
จะถึงแล้วค่ะ
เดินทางด้วยเท้าอย่างเดียว
พวกมึงนี่ไม่มีวิญญาณพิธีกร adventure เลย เดี๋ยวสอนวิญญาณพิติ๊กให้ navigator สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาพบกับ heng นะครับ navigator คนใหม่สู่ น้ำตกถ้ำพระหัวเทิบจังหวัดมุกดาหารนะครับ ขณะนี้เราเดินทางมา ประมาณ1 กิโลเมตรแล้ว ทางไปน้ำตกถ้ำพระจากทางเข้าของหัวเทิบก็ประมาณ ในระยะทางที่เขาบอกไว้ก็คือ ประมาณ เกือบ2 กิโลเมตรนะครับแต่ตอนนี้เราเดินทางมัน1 กิโลเมตรแล้วคือครึ่งทางแล้วนะครับ ในช่วง500 เมตรแรกก็เป็น ด่านสกัดเสี่ยว สำหรับบุคคลที่ ไม่มีความอดทนนะครับ แต่เราได้ผ่านจุดนั้นมาแล้วเข้าสู่ เส้นทางที่ลำบากมากขึ้นเนื่องจากไม่ค่อยมีใครเดินทางผ่านมา เราอาจจะเป็นกลุ่มเดินทางกลุ่มแรก ที่มาถึงน้ำตกถ้ำพระหลังจากหน้าฝน ซึ่งอันตรายมากนะครับ อาจจะมี งูเงอ นี่คืออารยธรรมของ
นี่คือกองหินโบราณค่ะ ค้นพบโดยลุงติ
นี่ครับมีใครมาตั้งไว้ โดยมีความเชื่อว่าถ้าตั้งได้76ก้อนต่อกันจะสมหวังทุกสิ่งนะครับ คนที่ตั้งนี้สงสัยจะถูกหวยไปแล้ว20 ล้าน ส่วนป่าไม้ที่เราเดินผ่านมานะครับ มันมีป่าไม้อยู่2ประเภทนะครับ เป็นป่าเต็งรังและก็ป่าเบญจพรรณ ซึ่งความรู้ที่ได้มาอ่านจากป้ายทั้งนั้นนะครับ อย่าถามนะครับว่าเต็งรังเป็นยังไงเบญจพรรณเป็นยังไง ไม่รู้ครับ <laughs> ส่วนพี่ติครับเป็นผู้นำของเราในวันนี้นะครับ
มีรองเท้า
ยืมรองเท้าไป
ความยากลำบากก็คือรองเท้านะครับ
ตับรองเท้าพี่ป๊อปมานะครับซึ่ง
อุปสรรค
ประมาณว่าไม่น่าล่ะทำไมมันไม่ใส่นะครับ เพราะว่ามันพังนี่เองครับ ไม่น่าล่ะก็เห็นคู่นี้อยู่บ้านนานๆแล้วนะครับ ก็คือมันพังนี่เองนะครับ
พี่มีรู้ไว้ว่า
พูดถึงส่วนพี่มีโอ้ยอย่าพูดถึงครับบุคคลนี้ไม่ต้องพูดถึงครับ
แชทเฟซบุ๊กอยู่
ไม่อยากให้อยู่ในวิดีโอนี้ถือว่า ไม่มีความเป็นอะไรนะติอะไรนะอโลฮา
หัวหน้า
ไม่มีโอฮาน่าเลยครับ
โลอโลฮา คืออะไร
โอฮาน่าครับแปลว่าครอบครัวหมายถึงว่าเราจะไม่ทิ้งกันนะครับไม่ <laughs> นี่ครับมีทางบอกให้เรากลับทุกที่เลยครับไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันต้องมาบิ้วกูไอ้มึงไม่ต้องมึงบิ้วกูทำไมกูใจกูก็อยากกลับเหมือนกันแต่กูต้องไปให้ถึงก่อนนะครับ <laughs> มาถึงตอนนี้ไกด์ผู้นำเราบอกว่ากลับตัวก็ไม่ได้แล้วครับแต่ไปเอาไปก็ไปไม่ถึงครับ
200 เมตรครับ
<laughs>
200 เมตร
โอ้200 เมตรครับ
ผาไซ
200 เมตรนะครับ
200 เมตรระยะทางสั้นไปเราไปผาไซ 2,000 เมตรดีกว่า
<laughs> อย่าครับ
เดี๋ยวเราไปที่เดิมครับหมายเดิม
<laughs> ในช่วงนี้เราก็ พักกันแค่นี้ครับเดี๋ยวพบกันอีกทีหนึ่งที่น้ำตกถ้ำพระนะครับ นะครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ พบกับผมครับ heng คนเดิมนะครับตอนนี้เราได้ยินเสียงน้ำตกอยู่ประมาณอีกประมาณ150 เมตรนะครับ สิ่งชีวิตที่เราพบที่เป็นสัตว์ประจำแถวนี้คือกิ้งกือนะครับ ตัวขนาดเท่านิ้วโป้งครับผมอยากเทียบนิ้วโป้งผมให้ดูนะครับ นี่นะครับ แต่อย่าไปเทียบใกล้มากครับกลัวมันกัดผมครับ ส่วนป่าไม้แถวนี้เป็นป่า เบญจพรรณที่รกทึบมากครับ น่ากลัวจริงๆป้ายน้ำตกถ้ำพระอีกหนึ่งครั้ง การมาน้ำตกถ้ำพระครั้งนี้เรามา ออกเดินทางจาก ตลาดเทศบาล1ประมาณ4 โมงกว่าๆนะครับ สวรรค์เบี่ยงยังไม่จบนะครับเอ้ยจบแล้วครับ <laughs> สวรรค์เบี่ยงจบแล้ว แล้วก็ ดูสวรรค์เบี่ยงแล้วก็ออกเดินทางกันมานะครับ โอ้ทางโคตร ทางลำบากมากนะครับการมาที่นี่รบกวน ทุกท่านที่จะเดินทาง ท่านที่จะเดินทางมาก็ควร
สวัสดีค่ะ
ทีนี้ เราอาจจะถึงน้ำตกแล้วแต่อาจจะเป็นชั้นแรกๆอยู่นะครับ ซึ่ง ถ่ายจากมุมนี้
ถ่ายหน่อยดิ
อาจจะไม่เห็นมากนัก แต่ว่าเราจะไปที่ชั้นต่อไป น้องมายสู้ต่อไหมครับ
เหนื่อย ไม่ไหวแล้วค่ะ
ทางลำบากมากครับแนะนำให้ทุกท่านที่จะมา ควรเตรียม รองเท้า
ที่ไม่ขาด
ผ้าใบที่ใส่กระชับเท้าและไม่ขาดนะครับ <laughs> แล้วก็ ควรเดินทางอย่างระมัดระวังนะครับ อย่าเดินทางไปแล้วถือกล้องไว้เหมือนผมนะครับ ถ้าไม่เก่งจริงลำบากครับ แต่พอดีผมเก่งนะครับ นี่น้ำตก มาเราเห็นสองสายครับแต่เป็นสายที่เล็กๆอยู่นะครับ
ตอนลงจะลำบาก
อย่าเพิ่งไปคิดถึงตอนลงครับน้องไม้ <laughs> เพราะว่าอย่าพูดตอนนี้เดี๋ยวกูจะอยากกลับบ้านครับ <laughs>
ครับถึงบ้านแล้วครับ
ครับยินดีต้อนรับสู่น้ำตกครับน้องไม้มา
ได้เลย
พูดที่น้ำตก กับเราในครั้งนี้
ใครชวนกูมา
<laughs>
เอาใครได้
ครับต่อไปครับ การมาน้ำตกในครั้งนี้ของเราก็ ออกเดินทางช้ากันสักหน่อยนะครับ ทำให้อุทยานแห่งชาติต้องปิด6 โมง เมื่อเรามาถึงแล้ว เราก็ต้องรีบกลับลงไปนะครับ
สบายเลย
ไม่รู้เลยนะน้ำน้อยมั้ง
เรามาถึงแล้วนะครับ
ข้างบนเป็นที่ถ้ำนะ
ใช่ข้างบนมันมีแอ่งน้องแอ่งน้ำ ก่อนที่น้ำจะไหลลงมาอีกหนึ่งสเต็ปครับสามารถขึ้นไปได้เราขึ้นไปดูดีกว่าครับ
ไม่ยังไม่ไปดูเหรอ
มันขึ้นอีกนิดนึงมันก็จะถึงเป็นลาน ให้นั่งพักดีๆกว่านี้ โอ้ยขึ้นไปได้อีกนิดนึง ขึ้นไปได้เชื่อดิน้องเคยมา มีแอ่งน้ำล้างหน้าล้างมือนิดนึงค่อยเดินกลับมากินน้ำให้หมดขวดกว่านี้ไม่ได้กินสักอึกเลย นั่งตรง <laughs> พูดถึงระยะเวลาการเดินทางอีกสักพักหนึ่งนะครับ การมาเดินทางครั้งนี้เหมือนกับการไปกิน อะไรนะข้าวผัดไทยร้านหน้าผานะครับ เพราะว่าการ ที่เราไปกินผัดไทยหน้าผาคือเราไปรอ1 ชั่วโมงซึ่งกินผัดไทยประมาณ15 นาทีนะครับ อันนี้คือหลักการนะครับเดินมาชั่วโมงหนึ่งอยู่ชื่นชมกับธรรมชาติได้ประมาณ15 นาทีต้องรีบกลับ ไปทางไหนวะครับ ในทางขึ้นถ้ำพระครับขายป้ายหนึ่งครั้ง